แล้วนะครับเราล้างด้วยน้ำเย็นครับล้างด้วยน้ำเย็นเพื่อให้หยุดความร้อนครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้นะครับกลับมาดูที่ตัวซอสนะครับซอสข้นขึ้นแล้วนะครับผมจะนำออกจากความร้อนครับปรุงครับผมลูกจันป่น ลูกจันป่นนี่เราใส่เป็นเหมือนกลิ่นอายนะครับไม่ต้องเยอะมากครับเกลือนะครับ พริกไทยก็ปรับให้เล็กๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยวซอสจะสีเข้มนะครับปรุงรสด้วยมัสตาร์ดเล็กน้อยครับซอสเปรี้ยวครับคนให้เข้ากันครับซอสก็จะข้นๆประมาณหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักโขมลงไปครับ เอาละพักเอาไว้ก่อนนะครับส่วนประกอบต่อมานะครับอะโวคาโดครับเราใช้ครึ่งลูกครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะรีดแป้งพายครับเพื่อจะมาปิดด้านบนครับแป้งพัฟเพสทรีนะครับ เราตีให้เขาคลายตัวนิดนึงปกติแล้วจะมาในฟอร์มแบบแช่แข็งนะครับ อ่าละละนะครับเรารีดแป้งเราพักไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับพาสต้าลงไปเลยครับคนให้เข้ากัน เมื่อกี้ดูเหมือนซอสจะไม่หนืดนะครับจริงๆแล้วหนืดนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่อะโวคาโดไปด้านบนครับ ตัดแป้งนะครับเป็นทรงกลมนะครับ แล้วพลก็จะใช้รูปนี้นะฮะสวยๆแบบตัดออกมาให้เป็นลักษณะเป็นดอกๆนะครับตอกไข่ครับผม ตีให้แหลกดีนะครับ ทาลงไปตรงกลางบางๆครับ เจาะรูนิดนึงนะครับให้อากาศลอดขึ้นมาได้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทาไข่ครับบริเวณรอบๆเสร็จแล้วนะครับเอาแป้งนะครับขึ้นมาห่อด้านบนครับผมทำซ้ำนะครับทั้งสองถ้วยเหมือนกันครับ หลังจากที่เราปิดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราทาไข่ด้านบนครับ ให้แป้งพัฟของเรามีสีที่สวยงาม เอาละพร้อมเข้าเตาอบแล้วครับเตาอบผมตั้งอยู่ที่สองร้อยองศาเซลเซียสใช้เวลาสิบห้านาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับรับประทานตอนช่วงอุ่นๆกำลังดีนะฮะร้อนเกินไปก็เดี๋ยวปากพองครับและนี่ก็คืออีกเมนูหนึ่งที่มีคู่แท้อยู่ในนั้นผักโขมและอะโวคาโดนะครับกับพายผักโขมและอะโวคาโดครับ
เตี๋ยวอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อย ใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย เนียบทุกจุดทนทาน ไร้สารตะกั่ว
สั่งเลย ไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
สนับสนุนรายการโดยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราคิดโคแมน
อาจจะดูเหมือนเมนูธรรมดาทั่วไปนะครับแต่เชื่อไหมครับทำรายการมาปีนี้ขึ้นปีที่หกพลไม่เคยทำปลาทอดซอสเปรี้ยวหวานนะครับวันนี้ขอทำหน่อยละกันเพราะว่าในเมนูนี้เนี่ยนะครับผมจะใช้ปลาให้ทานคู่กับบรอกโคลีนะครับปกติแล้วผัดเปรี้ยวหวานทั่วไปจะไม่มีบรอกโคลีเมนูนี้ขอใส่ละกันนะครับเพราะว่าคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ช่วยต้านมะเร็งอย่างแท้จริงนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังจะใส่ถั่วแขกแบบนี้นะครับคู่กับพริกหวานนะครับเนื่องจากว่าถั่วแขกเนี่ยเขาจะมีธาตุเหล็กนะครับใน พริกหวานก็จะมีตัววิตามินซีนะครับซึ่งถ้าเปิดธาตุเหล็กเดี่ยวๆการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับการที่เรารับวิตามินซีเข้าไปด้วยนะครับจึงถือว่าเมนูนี้เนี่ยมีคู่แท้ด้วยกันถึงสองคู่ด้วยกันนะครับเอาละวันนี้นะครับปลาทอดซอสเปรี้ยวหวานของผมจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะอันนี้เป็นรากบัวนะครับซึ่งก็ปอกเปลือกนะครับแล้วก็ซอยบางๆเดี๋ยวเราจะมาซับแห้งนะครับแล้วนำไปทอดเพื่อใช้ตกแต่งจานนะครับก็ต้องมีกระดาษทิชชู่นิดนึง เราซับให้แห้งๆก่อนนะครับ จะใช้เยอะใช้น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับนำลงไปเคล้ากับแป้งแห้งนะครับ โอเคเวลาที่เราทอดนะครับถ้าเผื่อพอน้ำมันเริ่มนิ่งลงนะครับก็แปลว่ารากบัวของเรากรอบนะครับถ้าเผื่อเราอยากจะปรุงรสต้องใส่เกลือตอนนี้ครับ ชิ้นปลาของผมนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้สวยงามแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับ ปลานะครับผมจะชุบแป้งทอดอย่างง่ายๆเลยนะครับแป้งทอดตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยซื้อมาแล้วก็ใส่น้ำตามที่เขาบอกสัดส่วนมานะครับส่วนปลานี่เราก็มาชุบแป้งแห้งก่อนนิดนึงนะครับ แป้งทอดผสมกับน้ำนะครับ ชุบแป้งนะฮะ เอาละ ทอดปลาเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้นะครับเรื่องของการทอดหมดแล้วครับตอนนี้เราก็จะมาทำซอสเปรี้ยวหวานง่ายๆครับอุ่นกระทะนะฮะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับสำหรับเครื่องที่เราจะใส่ลงไปผัดนะครับก็มีหอมใหญ่นะครับมี พริกหวานสีแดงนะครับ ใส่ทั้งสองอย่างนะครับลงไปในกระทะครับ ผัดประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะมีถั่วแขกถั่วแขกเนี่ยปกติแล้วเราจะเอาไปลวกน้ำก่อนก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องลวกก็ได้เดี๋ยวผมจะใส่น้ำสต๊อกลงไปช่วยนะครับก็หั่นเป็นท่อนๆครับบรอกโคลีนะครับ ใส่ตามลงไปเลยครับและในการปรุงเพื่อให้สุกง่ายนะครับนี่ครับเราจะใส่น้ำสต๊อกลงไปด้วยครับ น้ำส้มสายชูครับผมน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะขามเปียกครับ คนให้เข้ากันนะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังจะใส่โชยุลงไปด้วยซึ่งวันนี้โชยุเราใช้สองตัวเลยครับโชยุสีเข้ม หนึ่งช้อนชาครับส่วนโชยุอีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีฟังก์ชันมีลักษณะหน้าที่คล้ายๆกับซีอิ๊วขาวนะครับเป็นโชยุสีอ่อนนะครับโชยุสีอ่อนเนี่ยเขาจะเค็มกว่าแต่สีเขาจะอ่อนกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะครับแป้งข้าวโพดใส่น้ำเล็กน้อยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผักของเราสุกดีแล้วใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับน้ำมันงาครับ เคล้าให้เข้ากันครับพร้อมที่จะจัดลงจานสวยๆรับประทานกับข้าวแล้วครับ พริกไทยเล็กน้อยครับ แต่งหน้าด้วยพาสเล่นิดนึงนะครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่หลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกับรสชาติอยู่แล้วแต่นี่มาในเวอร์ชั่นแบบพลพรรคนักปรุงครับกับเมนูที่มีชื่อว่าปลาทอดซอสเปรี้ยวหวานครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับวันนี้พบกับเมนูคู่แท้นะครับถึงสี่เมนูไปแล้วกับของคาวที่พลนำมาฝากนะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วของหวานไปไหนแน่นอนจะพลาดไปได้ยังไงครับพรุ่งนี้พบกับสี่เมนูสวีทวาเลนไทน์จะหวานแค่ไหนห้ามพลาดครับวันนี้สวัสดีครับ